ท่านผู้ชมครับ วันนี้หัวหน้าพิมพ์สิริ ปานพรหม หัวหน้าพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมเขตบางกอกใหญ่กทม ได้นำประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เขตบางกอกใหญ่ประธานชุมชน ประธานเครือข่าย และก็แกนนำชุมชนพร้อมเจ้าหน้าที่เขตบางกอกใหญ่ มาเยี่ยมบ้านบ่อมะกรูดมาให้กำลังใจการทำงานมาศึกษา ดูเรื่องของกองทุนพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินมาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดชมรม To Be Number One โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวมาดูเรื่องอสมมาดูเรื่องอปพลยุติธรรมชุมชนในหลายๆเรื่องวันนี้คุยกันตั้งแต่เช้าเนี่ยครับจนถึงเที่ยงเนี่ยเพิ่งจะเสร็จนะครับเกิดการแลกเปลี่ยนนี้อยากจะถามความรู้สึกของหัวหน้าพิมพ์สิริปานพรหมครับมีความรู้สึกยังไงกลับมาบ้านบ่อมะกรูดเชิญครับ
ก็เอ่อยินดีนะคะที่ที่ได้ได้มาที่นี่ก็คิดถูกจริงๆที่ได้มาเจออาจารย์นะคะธนศักดิ์ซึ่งมีความรู้มากมาย แล้วก็คิดว่าเรานะคะจะนำเอ่อสิ่งดีๆ ที่ได้รับประโยชน์ในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชุมชนของเรานะคะ ในกรุงเทพมหานครต่อไปค่ะ
ครับอยากจะฟังประธานชุมชนอีกสักท่านดีครับนี่ครับประธานเครือข่าย เขตบางกอกใหญ่เชิญครับท่านครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับภูมิภาคกทมกับต่างจังหวัดนะฮะถึงว่าการบริหารจัดการจะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่เราจะเอาสิ่งที่ดีของ ของราชบุรีไปปรับใช้ในกทมครับขอบคุณครับ
ให้ท่านหัวหน้ากตปรของเขตบางกอกใหญ่ครับแล้วก็อีกหลายตำแหน่งนะครับท่านครับ แนะนำตัวเองด้วยครับ
ค่ะดิฉันจรินทิพย์เกษรกุหลาบนะคะต้องขอขอบคุณ บ่อบ้านมะกรูดนะคะซึ่งได้ให้ความรู้รายละเอียดต่างๆเนี่ยซึ่งพูดตรงๆว่า ได้นำไปปรับใช้เราสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของเราได้อย่างมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าต่อสังคมนะคะขอบคุณค่ะ
ครับรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดครับหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านคลองอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ